มารยาทนิดนึง อาโปหน้าเสียเจอทักแรงแบบนี้กลางสนามบิน เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศแบบรัวๆสำหรับนักแสดงหนุ่มมากฝีมืออาโปณัฐวินวัฒนกิติพัฒน์ ก่อนหน้านี้ได้เดินทางไปร่วมทริปพร้อมชมโชว์ Dior คอลเลกชันฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวปี 2023 ด้วยอีกคนสร้างกระแสบนโลกทวิตเตอร์ผ่านแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาโปฟลิโตปารีส และเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาวันที่ 3 ตุลาคมดูเหมือนอาโปจะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วโดยลงเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิล่าสุด ในทวิตเตอร์ได้มีการแชร์คลิปของอาโปที่กำลังเข็นกระเป๋าเดินทางออกจากเกตสนามบิน แต่ในระหว่างที่เดินออกมานั้นมีแฟนคลับจำนวนหนึ่งไปรอต้อนรับและทักอาโปว่าอ้วนขืนเน่หรือเปล่า หลังจากนั้นอาโปได้พูดตอบกลับไปว่าเขาทักกันแบบนี้ได้เลยหรอ หลายคนมองว่าคำนี้ไม่ควรใช้ทักเมื่อเจอหน้ากันเพราะต่อให้สนิทหรือไม่สนิทกันแค่ไหนดูเหมือนไม่มีมารยาทเลยจริงๆ